สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของเพื่อนๆที่ใช้งานตัวโปรแกรม YouTube นะครับ และผมว่าหลายๆคนน่าจะเจอปัญหาเหมือนๆกันว่า ทำไม YouTube อยู่ดีๆแอปพลิเคชันค่อยๆ โตขึ้น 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 โตขึ้นที่ผมพูดถึงนี่คืออะไร Storage หรือว่าพื้นที่ครับ เวลาที่เราไปเช็คทำให้โทรศัพท์เรา Memory เต็ม อ่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยเป็นไปได้ไงวะ ไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรที่แบบจะเก็บไว้สำหรับดูออฟไลน์เลยอยู่ดีมันเต็มได้ยังไง ผมบอกงี้ก่อน มันทำไว้เพื่อที่ทำให้เวลาที่เราดูวิดีโออะไรก็แล้ว แต่ที่เราอาจจะยังดูไม่จบนะครับมันจะทำการ buffer ดาวน์โหลดไว้ก่อนล่วงหน้าทำให้เราสามารถมาดูแล้วก็เกิดความ smooth ในการใช้งานเขาเรียกว่าเป็นการดาวน์โหลดแบบอัจฉริยะนะครับ ซึ่ง Google เนี่ยมีการทำลักษณะแบบนี้ออกมา ในส่วนของ Android แล้วก็ในส่วนของตัว iOS device หรือว่า iPhone หรือว่า iPad ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ผมเปิด Memory ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับ ในเมนูการตั้งค่า ดูที่เมนูของตัวพื้นที่เก็บข้อมูลของ iPhone แล้วกันนะครับ อันนี้ผมใช้ตัว iPhone ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ มันก็จะไปตรวจสอบให้ครับว่าในตัวเครื่องเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า YouTube ผมกินพื้นที่ไปเท่าไหร่นะครับ อ่ะลองดูครับ YouTube ผมกินพื้นที่ไป 4.57 กิกะไบต์บ้าไปแล้ว อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เห็นป่ะ เห็นป่ะ มันไม่โอเคนะ มันแปลกปะถูกป่ะ เพราะจริงๆ แล้วขนาดของแอปพลิเคชันคือแค่ 249 เมกะไบต์เท่านั้น แต่กินพื้นที่ไปใส่ 4.32 เมกะกิกะไบต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร บางคนใช้วิธีการลบแอปพลิเคชัน YouTube ทิ้ง ซึ่งก็ไม่ผิดนะ ลบทิ้งก็คือเคลียร์ Memory นั่นเอง แต่จริงๆ แล้วมันมีวิธีการที่สะดวกไม่ต้องมานั่งลบแอปพลิเคชัน และทำให้ครั้งหน้าไม่มีกระบวนการในการทำ buffer ดาวน์โหลดเอาไว้ในตัวเครื่องด้วยนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube นี่แหละนะครับ แล้วเลือกไปที่หัวข้อเมนูโปรไฟล์เมนูโปรไฟล์นะ ผมเลือกไปที่เมนูโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อการตั้งค่านะครับ พอเลือกการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยสังเกตดูหัวข้อตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าการเล่นขณะล็อกหน้าจอและการดาวน์โหลดนี่ไง สังเกตดูนะครับ มันจะมีหัวข้อหนึ่งที่ชื่อว่าการดาวน์โหลดอัจฉริยะ เห็นไหม มีการดาวน์โหลดและใช้ไปแล้ว 530.8 เมกะไบต์ ยังเหลือพื้นที่อีก 101.63 กิกะไบต์มันคือ storage เครื่องผมอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ หยุดการดาวน์โหลด เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีกระบวนการดาวน์โหลดเกิดขึ้น มันก็จะทำให้ตัว YouTube ของตัวโปรแกรมมีขนาดที่ ปกติจริง ๆ แล้วไม่ได้โตขึ้นตามการดูคอนเทนต์ของเรานะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าวิดีโอที่เราดาวน์โหลดเนี่ยจะยังอยู่ในนี้ไหมก็เราเคลียร์ไปเรียบร้อยจากการที่เราทำเมื่อตะกี้นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปดูที่ Storage เนี่ยมันจะหายไปเห็นไหม หายไปแล้ว เห็นไหม เพื่อนๆจะได้ storage คืนครับ ก็เป็นรายละเอียดส่วนหนึ่งที่วันนี้ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกัน เพราะว่า เอ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ย storage ในเครื่องเราหายไปไหน ส่วนหนึ่งหายไปจากการที่ YouTube มีการดาวน์โหลดคอนเทนต์นะครับที่เราไปเปิดดูนั่นเองนะครับ วิธีนี้เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้ Memory ของเพื่อนๆถูกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ฝากไว้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับในช่วงอยากสอนนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมสอนอะไร คอมเมนต์ได้ที่ตัวคำบรรยายด้านล่างได้นะครับ เที่ยวหน้าจะเจอกับอะไรมารอติดตามครับสำหรับช่วงช่วยอยากสอนนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับ ไปละขอบคุณครับ สวัสดีครับ